แค่ได้รู้ว่าเธอมีใจ แค่นี้ฉันก็โคตรดีใจ แต่เธอไม่แสดงออกแล้วก็ไม่เคยบอกไอ้แบบนี้ แปลว่าแน่ เอาดีๆดิ
เราได้ยังไม่ชัดตรงไหน ลองคิดเองบ้างไหม ง่ายใครๆเขาก็ดูออกถึงฉันไม่เคยได้บอกก็แค่นี้ จะไปยากอะไร
อย่าฟังคำซึ้ง
ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
คำว่า
ไม่ใช่ทางไม่เอานะ
คำว่ารัก
ขอไม่พูดเพราะมันอายทุกครั้ง
งั้นขอเธอแค่ฟังฉันอ้าวถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้ฉันฉันค้านช่วยอายให้เห็นสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ อย่าแกล้งใจร้ายอย่าเขินอายสักหน่อย อย่าพูดคำซึ้ง
ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
คำว่า
ไม่ใช่ทางไม่เอานะ
คำว่ารัก
ขอไม่พูดเพราะมันอายทุกครั้ง ไม่ต้องพูดเลยเพราะฉัน มันแค่รู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้เธอฉันแค่ละอายทุกครั้งที่เจอเลยไม่กล้าพูดออกไป ว่าชอบเธอแค่ยิ้มได้ไหมแต่ไม่ปล่อยเบลอไม่ได้แกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงไม่ได้แกล้งใจร้ายมันเขินอายนิดหน่อย
สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้โหคนเยอะมากเลย
ใช่สวัสดีอีกครั้งนะครับผม เมื่อกี้ก็เป็นเพลงเขินให้หน่อยครับเป็นเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราสองคนเลย
ถูกต้องแล้ว
เอ๊ะใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
เพลงคู่เพลงแรก
เพลงคู่เพลงแรก
ใช่เพลงคู่เพลงแรกพี่เติร์ด Tilly Birds แต่งให้
โอ้โห
โอ้โหเพราะพริ้งซะเหลือเกิน
ใช่ครับ
แต่พวกเราไม่ได้มากันแค่เพลงเดียวอยู่แล้ว ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
เพลงรักครับเพลงรักอยากฟังเพลงรัก
อยากฟังเพลงรัก อ๋อ จะเสียได้ไหมหากว่าฉันเลือกไม่ได้ ก็ขอเป็นตัวเลือกให้เธอเลยแล้วกันใจมันเพลอไปรักเธอกระทันหัน ไม่ได้ทันตั้งตัว อยากจะ ขอใจเธอแลกเบอร์ฉัน
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่หยอกยอนะเรื่องจริงนะก็ไม่ใช่คนใจง่ายคุณและคุณเท่านั้นทำให้ใจหวั่นไหว โปรดส่งเธอให้มารักฉันที
Love, love, I need somebody to love. แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกันรัก love ไม่มีวันที่กด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน
ก็เป็นจำเลยรักคุณก็เขินทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใช้เวลาละลอยอยากจะได้ที่พักพิงช่วยให้ฉันรู้ไปไหนไปหาเธอ
Hey. คืนสนิทเธอห่างกันแค่เพียงเอื้อมมือแล้วบางทีฉันก็อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
ต้องจอดกาวและต้องจอสายลม ที่ทำให้ฉันต้องบอกรักเธอ
ขอพร้อมกันหน่อยมา Love, love, I need somebody to love. แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกันรัก love ไม่มีวันที่กด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน
ก็เป็นจำเลยรักคุณก็เขินทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใช้เวลาละลอยอยากจะได้ที่พักพิงช่วยให้ฉันรู้ไปไหนไปหาเธอ
สวัสดีครับ มารอบสุดท้ายแล้วมา Love, love, I need somebody to love. แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกันรักเราไม่มีวันที่กด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกเป็นฉันเลยรักคุณ
ก็แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา
ใจมันยังไงสิ
ใช้เวลาละลอยอยากจะได้ที่ กพิงจะให้ฉัน move ไปไหนไปหาเธอ
และเธอจะรักฉันได้หรือเปล่า
อ่า
ยอ ดเยี่ยม ร็อก โอ้โหตายแล้ว โอ้มันสุดยอดจริงยิ่งใหญ่ เพลงสุดท้ายนะครับ
ร้องได้ช่วยร้องตามมาด้วยนะครับผม
Hey one two one two three hey โอ้โห
เห็นเธองดงามอยู่บนฟ้าแสนไกลลับตา อยากจะขึ้นไป ฉันคือก้อนหิน อยู่ตรงนี้มองเธอส่องแสงกลางหมู่ดาว
คืนที่ดาวสดใสสว่างอ้าว เพื่อเธอเท่านั้น ไม่ว่าอะไรก็ไม่หวั่น ขอแค่เธอเชื่อใจ
อยากให้เธออยู่กับฉัน ให้เธอนั้นได้รู้ ไม่ว่าถึงเมื่อไรแม้จะไกลเท่าไร ว่าเธอคือคนสำคัญ
และตัวฉัน ไม่ได้แค่ว่าเป็นแค่ก้อนหิน บอกให้ทุกคนได้ยินว่าฉันนี่แหละรักเธอจริงก็ฉันนี่คือก้อนหินอยู่บนดวงดาว
เพราะเธอฉันจึง ต้องไขว่คว้า
ท่ามกลางนภา ที่เคยแสนไกล ฉันมองเห็นเธอ อยู่ตรงนี้ คว้ามือเธอไว้ไม่ปล่อยไป
ที่ดาวส่องแสงสว่าง เธอจะเห็นฉันที่อยู่ตรงนี้เพื่อเธอเท่านั้นไม่ว่าอะไรก็ไม่หวั่น ขอแค่เธอเชื่อใจ
แค่มีเธออยู่กับ ฉัน ให้เธอนั้นได้รู้ ไม่ว่าจะเมื่อไรแม้จะไกลเท่าไร ว่าเธอคือคนสำคัญ และตัวฉัน ไม่ได้แค่ว่าเป็นแค่ก้อนหิน บอกให้ทุกคนได้ยินว่า ก็ฉันนั้นคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว ก็ฉันนั้นคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว พร้อมกันหน่อยมา คืนที่ดาวสดใสสว่างเธอจะ เท่านั้น ไม่ว่าอะไรก็ไม่หวั่น ขอแค่เธอเชื่อใจ อยากให้เธออยู่กับฉัน ให้เธอนั้นได้รู้ ไม่ว่าจะเมื่อไรแม้จะไกลเท่าไร เธอคือคนสำคัญ ฉัน ไม่ได้แค่ว่าเป็นแค่ก้อนหิน บอกให้ทุกคนได้ยินว่าฉันนี่แหละรักเธอจริง ก็ฉันนั้นคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว ก็ฉันนั้นคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว
แล้วเราคุณหนู โอ้ โห
Yo man, what's up?
เด้ โอเค
สวัสดีครับ
โอเคไหมฮะด้านซ้ายโอเคไหมโอเคยังมาไปกันต่อด้านขวาด้านขวา คุณหนูส่งเสียงมาหน่อยนะ จริง ไม่รู้จะเถียงยังไงหลักฐานชัดเจนขนาดนี้นะฮะหล่อจริงบอกเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องถามความรู้สึกก่อนเลยรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานกับทางสยามพารากอนครับ
โอ้ยดีใจมากครับขอบคุณสยามพารากอนที่ชวนพวกผมมานะครับที่จริงเป็นห้างที่เราเดินประจำอยู่แล้ว
เดินบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็
จริงเหรอเรามาเดินที่นี่ประจำอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
แต่ก่อนผมเดินคือแบบ2 วันต่ออาทิตย์นะ
2 วันต่ออาทิตย์
2 วันต่ออาทิตย์ถึงอาทิตย์
2วัน ถูกต้อง
ก็คือสัปดาห์ละ2วันนั่นแหละ
สัปดาห์ละ2 วัน
ถูกไหมฮะ เราคุยกับเขารู้เรื่องได้ยังไงเนี่ยโฟร์
ใช่
ครับผม
น่าจะมีเราคนเดียวที่คุยกับเจมีไนน์เขาเข้าใจนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เข้าใจไหม
ไม่พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันก็เลยพูดอะไรไม่รู้
เขาก็เลยอยู่ด้วยกันได้เขาก็เลยอยู่ด้วยกันได้แล้วโฟร์ทมาที่นี่บ่อยไหมฮะ
เออ บ่อยครับบ่อยมากชอบมากินข้าวแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าที่นี่ครับ
อ๋ออ๋อมาทานอาหารที่นี่
ใช่ครับ
นี่ไงอยากเรียกว่าเบื่อกินข้าวข้างทางอยากกินข้าวข้างเธอมากกว่า
โอ้โห
สุดยอดเหรอ
เอาอีกเอาอีก
<laughs> เดี๋ยวจะมาเรื่อย
อ่ะ แล้วสำหรับงานนี้เนี่ยโอ้โหแม่เรามีการแบบโอ้โหมี installation art นะฮะนำสปอนบ๊อบแล้วก็แพทริกเรียกว่าเป็นโลกของสปอนบ๊อบมาอยู่ในงาน
ใช่ครับ
พี่เก่งว่าเราสองคนมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมโซนต่างๆแล้วชอบโซนไหนบ้าง
ๆเรียบร้อย
สไลเดอร์ครับ
จริงมาก
ใช่ พี่เอาทำไมพี่เขาไม่โดดลงมาเอ้ยเขาไม่เล่นเลย ผมจะไม่เล่นแทนเลย
<laughs> แล้วไปเล่นหรือยังไปลองเล่นหรือ
ไม่
ยังไม่ได้ได้ไปถ่ายรูปอย่างเดียวครับ
ยัง อ๋อนี่แต่ถือว่าเป็นสไลเดอร์แบบใหญ่มากเลยนะ
ใช่ ใหญ่มากครับ
แล้วมาอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้สวยงามมากแล้วก็น่าตื่นเต้นเนาะ
ครับผม
อือฮึสุดยอดแล้ว
อ๋อ แล้วเจมีไนน์นะครับชอบโซนไหนมากที่สุดฮะ
ผมชอบตรงแมงกะพรุนมากเลย ติดตา
Jellyfish Field
ถูกต้อง
ทำไมถึงชอบแมงกะพรุน
ดูสิเตะมองไปเตะตามากเลยนะ
ครับผม
สีสันสดใสยิ่งตอนกลางคืนนี่ยิ่งเห็นสีแบบ
อ๋อ วับ
นี่
แปลว่าอะไรโฟร์แปลพี่นิดนึง
สีสันสดใสมองไปแล้วเพลินตา
อ๋อ
อ่า
ครับผม เขาเข้าใจกันในทุกๆเรื่อง
สุดยอดเหรอ
เขาสามารถรับรู้ในสิ่งที่อยากจะสื่อสารออกไปได้หมดเลย
ครับผม
อ๋อ
นะครับโอเคอ๋อคือมันสดใสนะ
พูดอะไรอะ <laughs> ไม่รู้
เหมือนต้องคอยแปลตลอดนะฮะน่ารักมากอ่ะทีนี้นะครับตอนนี้มันเข้าสู่ซัมเมอร์แล้วหน้าร้อนเนาะนะครับทั้งสองหนุ่มเนี่ยทั้งสองคนมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้างครับ
เจมินาย
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ครับเจมินายแนะนำวิธีคลายร้อนหน่อยนะ
เคยเห็น Ice Bucket Challenge
อ๋อคือยังไงครับ
ที่เขาเทเอาน้ำแข็งแบบราดตัว
น้ำแข็ง
อ่
ครับ
คุณลองมาทำกับโหนมาล่ะ
า
ซึ่งวันนี้เจมีไนน์กับโฟร์ทไม่ทราบใช่ไหมฮะ
แป๊บหนึ่ง
เราเตรียมไว้ด้วยนะครับทีม
โอเค
โอ้โห
งานครับเดี๋ยวขอถังน้ำแข็ง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่มีมาครับ
เอาเหรอเอาไม่มีเหรอ แต่ เป็นน้ำแข็งที่มาจากน้ำดื่ม Nestle Pure Life นะฮะ
โอ้โหงั้นสาดเข้ามาเลยครับผม
โอ้โห มันก็สดชื่นสิครับ
นี่ไง บอกแล้วมันจะสดชื่นมากๆนี่
ก็ถาโถมมาเลย มา
นะครับปีนี้คุณจะสาดน้ำไหม
โอ้แน่นอน
จริงป่ะเราสาดไหมสาด
แต่ว่าเพลง
เปิดซิงเลย
เปิดอะไร
Ice Bucket Challenge
อ่า
อ๋อ
ล่อแหลแปลกๆวะ
หมายถึงว่าเปิดเลยให้เริ่มเลยให้ลองทำได้เลย
<laughs> ใช่
ใช่
ได้ครับ
ใช่ไหมเอา
ชีวิตมันมีแค่ครั้งเดียว
จริง
เออ
ลองแบบโดนอะไรสาดเย็นๆไปหน่อย
โอ้โห
โอ้มันจะสดชื่นเลยเช่นนี้
พร้อมมาก
อยากทำอะไรคิดอะไรอยู่ชีวิตต้องใช้เดี๋ยว FWD เขาดูแลให้
โอ้โห
สุดยอดไหม
ได้ครับ โอ้
<laughs> ขายเก่งมากตรงนี้อ่ะนี่เขาเป็นวิธีของเขา Ice Bucket Challenge โฟร์ทล่ะ
มาเดินตากแอร์ที่สยามพารากอนนะครับผม
นั่นแน่
โอ้โหคุณนี่มันสุดยอดจริง
คือร้อนก็ต้องเดินหาแอร์นะฮะแต่น่ารักอย่างแกนี่หาได้ที่ไหนครับ
ใช่ครับ โอ้โห
เจมีไนน์ฝากบอกพี่อาร์ตเล่นมุกนี้ให้ผมหน่อยเล่นมุกนี้ให้ผมหน่อย
โอ้โห
รอคอยมานาน
จริงปะ
จริงๆผมอยากส่งมุกไปให้พี่อีกสักสองสามมุก
ครับผม
เดี๋ยวตอนรอลงเวทีก่อนแล้วเดี๋ยวผมส่งไปให้
ได้เลย
ได้
นะครับหรือคุณอยากจะบอกเขาเองไหมล่ะ
ไม่เอาดีกว่า
ขอสักหนึ่งมุกได้ไหม
โอ้โห I love you นะ เป็นมุกนะ
นี่เป็นมุกเหรอ มันต้องแบบเฮ้ยการบ้านมีไว้ส่งให้ครูแต่ I love you มีไว้ส่งให้เธอ
โอ้
โอ้คุณทำไมคุณไม่มีอย่างงี้บ้างอะ
อืมเออเหรอคุณมีไหมอ่ะคุณมีให้ผมป่ะล่ะ
เออ
อ่ะคุณมีไหมโพสต์มา
ช่วงนี้อากาศร้อน
อ่ะร้อน
ร้อนก็เปิดอะไรนะ
อยากร้อนต้องเปิดแอร์
อ๋อ
อยากมีคน take care
ต้องเปิดใจ
โอเค
เออโอเคผม
เหมือนอยู่
ไม่ผ่าน
พูดไม่รู้เรื่องพอๆกัน
แบบว่า พอกันพี่เข้าใจแล้วทำไมอยู่ด้วยกันได้นะครับอ่ะสรุปวิธีคลายร้อนคือมาที่สยามพารากอน
ถูกต้องครับ
ครับ
มาตากแอร์เนาะ
ผม ใช่ครับ
แล้วก็มาช้อปปิ้งได้
ช้อปปิ้งด้วยไม่ใช่ตากแอร์เดียว
ช้อปปิ้งได้ไหม
ครับผม
ได้ได้ได้นะได้นะได้นะอ่ะนี่เป็นวิธีคลายร้อนของทั้งสองคน
นี่ผมคิดอยู่นานแล้ว plan นี้อืมนอนนอน
ครับ ขอบคุณมาก ครับ
อาจจะไปเที่ยวกับครอบครัวฮะแล้วก็พักผ่อนกับครอบครัวอยู่ที่บ้าน
อ่าฮะ อืม
รดน้ำดำหัวพ่อแม่ครับ
เนาะ
ครับ
โอ้
ก็ได้นะ
เป็นลูกที่ดีไหม
เป็นลูกที่ดี
มันปังมากนะ ปังมากแม่
คุณอยากทำอะไรคุณอยากทำอะไรคุณอยากทำอะไร
อ่ะ
อยากทำอะไรก็นี่แหละประเพณีตามที่เราทำกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ ช่วง13ถึง16เนี่ย
อืม
ผมพร้อมมากเพราะว่าผมเห็นว่าเวทีนี้เนี่ยจะมีคุณนนทนนท์และคุณเจฟซาเตอร์มา
อ่าพรุ่งนี้นนทนนท์มา
ผมอยากมามาก
ครับ
เอาจริงๆทำไมไม่ให้ผมมาวันเดียวกับเขา แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว
เพราะคุณต้องมาวันเดียวกับเขาคนนี้ไง
อ่าถูกต้อง
ครับผม
ก็ถ้าว่างๆถ้าพรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวผมแวะมาแน่นอน
อุ้ยจริงนะ
ใช่
คุณหนูมาไหมมาไหมเขาบอกเขาจะมาถ้าเจมีไนน์กับโฟร์ทมาไหม มานะ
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 เราจะรอเจอทุกคนและคุณพูดไปแล้วด้วยนี่
พูดไปแล้วด้วยนะ
แล้วเราไลฟ์ด้วยนะ
ถ้าว่างๆจะมา
<laughs> นี่สักขีพยาน 700,000 กว่าคนดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้ชอบนนทนนท์
โอ้โห ถึงชอบนนทนนท์เหรอ
มันชอบคุณ
อะไร
นี่นะ
โย่นี่คือเสียงของเด็กวัดแม
ที่สุด เฮ้ย
น
นี่เราสามารถปิดงานได้เลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้คือ complete แล้วนะครับโอ้โห สรุปยังไงคุณจะมาเขาไหมถ้าเขาชวนมาด้วย
อ่า
ได้สิถ้าคุณชวนผมก็ไป
เอาแน่นะ
แต่ว่าผมจองวัน4EVE
อ๋อ
ผมได้ดูการแสดงของ4EVE แล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นติ่ง 4EVE
อ่ะ ประทับใจ
ใช่
เป็นติ่ง
เป็นติ่ง
ชอบใครเมนใคร
อ่ะเมนไง
อุ๊ย ไม่เอา
อ่ะไม่เอา
เมนเชียร์มีนาย
อ่ะชอบ หรือชอบเพลงไหนชอบเพลงไหน
ชอบเพลง เพลง เดี๋ยวเอา เพลงอะไรวัดปะล่ะ
อ่า อ๋อวัดปะล่ะ
วัดปะล่ะ
ครับผมวัดปะล่ะ
วัดปะล่ะ
วัดปะล่ะ
ก็จะวัดปะล่ะ
มาดิครับ
ก็ไปดิวัดพระแก้วนุ่น
เดี๋ยวก่อน คุณก็ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้นะครับเอาวัดปทุมไปใกล้ๆไม่ต้องถึงวัดพระแก้วโอ้โหสรุปอยากจะมาดูคอนเสิร์ตกัน
Yeah
เนาะแล้วปกติทุก
พิเศษถ้ามีเจมีไนน์
ครับผม มันก็จะพิเศษขึ้นทันที
วันนี้คุณ top form เนี่ย
top form จริงบอกเลยส่งไปไม่ผิดหวัง
อ่า
นะครับนั้นสาดน้ำแล้วคุณล่ะโค้ช
อะไรครับ
ความพิเศษอื่นๆนอกจากแบบถ้าคุณอยากจะมาดูคอนเสิร์ตก่อนหน้านี้ทุกๆสงกรานต์เนี่ยคุณทำอะไรครับ
ก่อนหน้าที่ทุกๆสงกรานต์ก็อยู่กับครอบครัวครับไม่มีอะไรพิเศษมาก
ครับ
พิเศษที่สุดก็คือ
พิเศษที่สุดก็คือ
อะไร
คือ
คืออะไร
พูดเองอ่ะก็ตอบสิ เอ้า
ไม่ใช่ก็อยู่ครอบครัวแหละครับพิเศษสุดแล้ว
เนาะ ก็คือไหนๆก็ได้หยุดแล้วใช่ไหมเพราะว่าทำงานหนักมาด้วยทั้งปีใช่ไหมในช่วงหยุดยาวก็อยู่กับครอบครัวบ้าง
ครับ
นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าช่วงหน้าร้อนแบบเนี้ยเวลาคุณร้อนๆนี่ คุณแบบคลายร้อนคุณบอกคุณมาเดินตากแอร์คุณมาเดินตากแอร์ที่สยามพารากอนนะครับคุณไอซ์บัคเก็ตใช่ไหมฮะแล้วคุณมีแบบมีท่าคลายร้อนน่ารักน่ารักให้เราดูหน่อยไหม
Yeah. Yeah. ถ้าคลายร้อน
เราอยากเห็นน่ะ สมมติถ้าตอนนี้คุณร้อนอยู่คุณบอกตอนนี้คุณร้อนมากคุณใส่เสื้อ3ชั้น
ผมร้อนมาก
ครับ
การร้อนก็ต้องชะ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 ไม่มีอะไรนะ
ถอดเสื้อไปเลย
ยังไง
<laughs> ร้อนก็ต้องพัด
ยังไง
พัด
แต่มันต้องมีแฟน มันต้องมีลมแรงๆมาจากแฟน
ครับผม
ต้องทำยังไง
คุณพอจะดูแฟนเขาได้ไหม
เออ
นี่
อ๋อ
แฟนพัด
อันนี้คือเบอร์หนึ่งอยากเห็นเบอร์สองครับ
เบอร์
อันนั้นตบแล้ว
ก็ต้องมีแฟนมีพัดลม
มีพัดลม
ครับผม
ใช่
แล้วโฟร์ล่ะท่าคลายร้อนของโฟร์เป็นยังไงครับ
ถ้าใครร้อนน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักครับ
จิ้มแก้มมันหายร้อน
ยังไงนะ ยังไงนะ
ไม่เกี่ยว
งงมากนะแม่
งงมากไม่
ยังไงไหนขอดูหน่อย
จิ้มแก้มเนี่ยพอน่ารักแล้ว
ครับผม
น่ารักเนี่ยก็จะมีคนมาทำให้หายร้อนก็คือการ
อ๋อ ก็คือใครนะ
ไม่อย่าดีกว่าไม่ตลกอ่ะ
<laughs> ชอบความที่คิดไว้แล้ว แต่ก็แบบไม่เล่นเพราะไม่
ไม่รู้
ตลก
shot feel มากคือ shot feel มากบอกเลยนะครับด้านนี้เห็นไหมเนี่ยตอนจิ้มแก้มเห็นบน
เออ อ้าวเหรอ
ขอหนึ่งที
ไม่ทำให้ดูหรอก
เอา
ทำไมอ่ะ
เอ๋
ได้ไหม
ได้ไหม
อย่างนี้ได้ไหม
โอเค
ด้านนู้นไม่เห็นด้านนู้นไม่เห็น
ทางนี้ ทางนี้
ด้านนู้นไม่เห็นไป
โอ้โห
ได้ไหมฮะ
ได้แล้วผมต้องมาโชว์จิ้มแก้มกลางสยามพารากอนโอ้โห
นี่ไงประสบการณ์พิเศษ
ความสามารถพิเศษ
ที่ไม่มีที่ไหนนอกจากที่นี่สยามพารากอนที่เราจะมอบให้กับทุกๆคนนะฮะโอ้โหสนุกสนานมากเอาอย่างนี้
ใช่ครับ
โอ้ yeah
นะครับให้คุณเชิญเหล่าคุณหนูนะฮะหรือว่าทุกๆท่านครับมาร่วมงานในครั้งนี้กันฮะ
บอกเลยว่านี่คือวันแรกเท่านั้น ของอัลตราโซนิกของเรา
ครับผม
มันจะมีอีกจนถึงวันที่ 16 จะมีศิลปินมากมายมาอย่างเช่นคุณนนทนนท์และคุณเจฟซาเธอร์
ครับ
อยากมามาก แต่เอาจริงๆมันมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลยมีมาฟังเพลงมาชิลๆแล้วก็มานี่มีบูธข้างหลังนี่มี
อืม อ่า
แมงกะพรุนมีสไลเดอร์
ใช่ ครับ
มีอะไรต่างๆ ให้มาถ่ายรูปกันได้
นี่
ก็เชิญชวนมานะครับ จนถึงวันที่ 23 เลยครับ
ครับผมอ้าวโฟร์ทบ้างโฟร์ทบ้าง
ครับใครพาลูกมาก็ได้ครับส่วน
ครับ
ตรงนู้นมีสไลเดอร์ด้วยนะครับผม
อืม
สองอันเลยแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเลยถ้าเดินแล้วร้อนอยากหาอะไรเย็นๆก็เข้าไปสยามพารากอนนะครับผมมีของกินของใช้ให้เลือกซื้อได้เลยนะครับ
โอเค นะครับแหมน่ารักมากนะครับแล้วผลงานของคุณล่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทั้งสองหนุ่ม
ครับผลงานก็จะมี
ครับผม
LOL
คุณช่วยแปลเขาหน่อยสิ
LOL
LOL
ครับ Love Out Loud 2023 ครับ
ถูกต้อง
อ่า
จัดที่ พารากอนเอ้ยไม่ใช่
ถูกแล้ว
ใช่ถูกแล้วโอเค
พารากอนฮอลล์
ใช่ถูกแล้ว
ก็จะมี 8 คู่ครับ ก็ใน Our Sky จะมากันหมดเลย ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ของพวกเรา Our Sky 2กำลังจะเพิ่งปล่อย trailer ไปกำลังจะ on แล้ว ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยครับ
คร
คัรับผมนี่ก็เป็นผลงานของน้องๆทั้งสองคนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามแล้วก็
บ
support น้องๆกันด้วยนะครับวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทั้งเจมีไนน์และก็โฟร์ทนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันความสดชื่นความสดใสกับพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับทุกคนครับส่งเสียงกับเจมีไนน์และก็โฟร์ทด้วย เย้ ขอบคุณนะครับผมคุณลาแบบว่าให้ครบทั้งหมดเลยดีไหมลาแบบนี้เลยที่ด้านขวาเลยนะฮะลาให้หมดเลยนี่
โอเค โยโยโย สุดพรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์โอ้ยไปดีกว่า
โอเค ส่งเสียงกับเจมีไนน์กับโฟร์ทด้วยครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันวันหลังครับ
เย้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับโหน่ารักสดใสมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกกันไปว่างานนี้ครับเราจัดกันไปจนถึง 23 เมษายนนะฮะส่วนใครที่อยากจะชมศิลปินที่คุณชื่นชอบกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 16 เมษายนนี้นะครับบอกกันหน่อยดีกว่านะครับพรุ่งนี้เราจะได้พบถึง 3 ท่านด้วยกันนะครับนั่นก็คือบอนส์ณดลนะครับ Presented by Nestle Pure Life นะครับแล้วก็จะมีศิลปิน